ร้านสมจัน ซาวด์ บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 065 094 5779 นะครับ รับแลกตีเทิร์นของเก่าแลกของใหม่นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับมาดูสินค้าของเราวันนี้นะครับ ก็พอมีให้เลือกชมกันบ้างนะครับ เริ่มจากตู้เสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ ใบละ 300 บาทนะครับ ใบละ 300 บาทเท่านั้นนะครับ ขายตามสภาพนะครับ พร้อม ชุดแขวน 3 จุด นะครับ ใบละ 300 บาทนะครับ แล้วก็เสียงกลาง 15 นิ้วนะครับ เป็นตู้ double เป็น 2 ดอกนะครับ ตู้เสียงกลาง อันนี้ก็ใบละ 300 นะครับ ขอบเหล็กไม้อัด 20 มิล นะครับ ไม้ยังแน่น ๆ อยู่เลย นะครับ อันนี้ใบละ 300 อันนี้ก็ 300 นะครับ ส่วน sub bass 15 นิ้วนะครับ ใบละ 2,500 บาทนะครับ ใบละ 2,500 บาท ขอบเหล็ก ไม้อัดแท้นะครับตะแกรงปั๊มโรงงาน นะครับ พร้อมดังนะครับใบละ 2,500 คู่นี้ 5,000 นะครับ แล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วใบละ 2,000 นะครับ เป็นดอกคอมสันแล้วก็มี network แล้วก็แหลมอบอ้อมในตัวนะครับ มี 2 ใบ แล้วก็เสียงกลาง อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็ใบละ 2,000 เหมือนกันนะครับ เป็นแหลมตอง 8 นะครับ ดอกก็ดอกเดิมทุกดอกนะครับ นี่แล้วก็มีจุดแขวนนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง 3 จุด แต่ไม่มีเฟรมไม่มีเฟรมแขวนให้นะครับใบละ 2,000 เหมือนกัน นะครับ 12 นิ้ว แล้วก็ตู้ sub bass นะครับ ตู้พร้อมดอก อันนี้ใบละ 4,000 นะครับของ SCS หรือว่าแยกได้นะครับ ตู้เปล่าใบละ 2,000 นะครับผม ไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊มสีระเบิด นะครับ สภาพไม้ยังดีๆเลยนะครับ ใบละ 4,000 พร้อมดอกนะครับ ถ้าแยกตู้นะครับ ใบละ 2,000 นะครับผม มาดูสินค้าด้านใน คอร์ส PR นะครับ2ทาง 850 บาท นะครับผมคอร์ส PR นะครับ ตัวนี้ติดจองเรียบร้อยจะส่งวันนี้นะครับ แต่ก็จะมาใหม่เป็น QSC H 1,500ราคา 14,900 นะครับ แล้วก็ จะเป็น Martin 1,300 Pro นะครับ เดี๋ยวจะสินค้าจะเข้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต ให้ฟังนะครับ ให้ชมกันนะครับมิกเซอร์ ยามาฮ่านะครับ NG MG 6 NX นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับ รวมส่งฟรีแบบโอนมีปลายทางนะครับ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,400นะครับ 1,490 บาท ปลายทางก็บวก 100 นะครับ แล้วก็เป็น Techno Switching นะครับ รุ่น LD10 ขับ 18 นิ้วข้างละ 2 ดอกได้สบายเลยนะครับ ราคาที่ 7,990 บาท รวมส่งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็คอมสันนะครับ 4,500 นะครับ มี pre แยกเสียงในตัว นะครับ แล้วก็เป็นเทคโนรุ่น MA 4650B นะครับหน้าขาว4 Channel นะครับตัวนี้อยู่ที่ 8,500 บาท 8,500 บาทเท่านั้น นะครับอันนี้เป็นสินค้ามือ 2 สภาพมือ1นะครับอันนี้เป็นสินค้ามือ1นะครับ Power Mix 3,490 บาท 6 ช่องไมค์ นะครับอันนี้ 3,890 บาทนะครับ 3,890 บาท 6 ช่องไมค์กับ 4 ช่องไมค์อันนี้ เอฟเฟกต์100 โปรแกรมอันนี้ก็100 โปรแกรมเหมือนกัน นะครับผม แล้วก็มิกเซอร์นะครับ New Back นะครับเอฟเฟกต์แท้ 1,790 บาทนะครับปลายทางก็บวก100 บาทนะครับแต่ก็ไมค์ลอยชัว ADCD นะครับรุ่นยอดฮิตติดตลาดนะครับจัดไปเลยโปรโมชั่นพิเศษนะครับผ่านคลิปวิดีโอนี้ราคา 4,990 บาทนะครับ 4,990 บาทส่งฟรีแบบโอนนะครับปลายทางก็ มีบวกเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ADCD ลดราคาพิเศษไปเลย นะครับ แล้วก็ดอกเสียงกลาง 12 นิ้ว นะครับเสียงกลาง 12 นิ้ว นะครับอันนี้ก็300 บาทนะครับดอกละ300 บาทนะครับใหม่ๆอยู่เลย นะครับอันนี้ เป็นอบอ้อมนะครับดอกหน้าจะไม่เดิมนะครับดอกละ300นะครับมี2ดอกแล้วก็15 นิ้ว นะครับดอก15 นิ้วดอกละ 1,800 นะครับของ P Audio 226นะครับ P150 1,000 วัตต์นะครับคงหล่ออย่างดีเลยนะครับ 1,800 บาทนะครับเดิมทุกดอกนะครับใช้ได้ปกติทุกดอกนะครับมี2ดอกนะครับ แล้วก็เป็นเสียงแหลม นะครับเสียงแหลมอันนี้พร้อมปากนะครับ พร้อมปาก ตัวละนะครับตัวละ800 บาทนะครับเป็น NPE Com 50นะครับ NPE Com 50 Mark II นะครับ250 วัตต์ที่8 โอห์มนะครับ มีทั้งหมด4ปากนะครับ พร้อมปากนะครับปากละ800 บาทนะครับ800นะครับไม่รวมส่งนะครับราคารับเอง อันนี้นะครับ400 บาทไม่ดังนะครับ400 บาทไม่ดัง นะครับผม แล้วก็เป็นดอกคานี้ สีฟ้าเดิมทุกดอกนะครับดังทุกดอกสภาพนะครับตามในคลิปเลยนะครับดอกละ500 บาท นะครับผม ดอกละ500 บาทนะครับเป็นสภาพสินค้ามือสอง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็DB Mark นะครับ 5,500 บาทนะครับเป็น DP 26บวกนะครับหรือว่า DP 26 plus คอสมา NPE นะครับตัวนี้ก็950 บาทนะครับ มือ2สภาพมือ1นะครับสินค้ามือ2สภาพมือ1 950 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็น เพจ นะครับ เพจยึดแหลกไม้นะครับ ตัวละ100นะครับสินค้าของเราก็จะประมาณนี้ นะครับอ๋อแล้วก็ตู้เสียงกลางไอ้ตู้ซับเบสนะครับใบละ450 บาทเป็น BV 18 นิ้ว นะครับใบละ 2,450 บาทแล้วก็แหลกกล่องละ850 บาทนะครับ850 บาทนะครับมีให้เลือก สีแดงสีชมพูสีม่วงนะครับความสูง 4U ลึกประมาณ19 นิ้ว นะครับ <coughs> แล้วก็ Speakon รายการก็จะประมาณนี้นะครับ XLR นะครับ หัวละ 35 บาทนะครับ อันนี้หัวละ 35 นะครับ แล้วก็ Speakon นะครับ Speakon ก็ตัวละ 45 บาทนะครับ สาย XLR ยาว 1 เมตรก็ 100 บาท สายไฟ 1.5 นะครับ V-line 35 แหลกไม้ 850 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สายลำโพงนะครับ สั่งได้นะครับ สั่งทำได้เลยนะครับ ก็ไล่ไปนะครับ สายลำโพงบวก Speakon แล้วก็สายเปิดเพลงนะครับ ตัวละ 250 บาทนะครับ สายออนอย่างดีเลยนะครับ ของเวนชั่นนะครับ สินค้าก็จะมีประมาณนี้ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ตู้ NPE นะครับ ใบละ 1,500 บาทนะครับ เป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ ใบ 1,500 บาท ตู้มอนิเตอร์นะครับ เป็นตู้พลาสติกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้า Power Amp ตัวไหนมานะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ